แล้วเขานับกันหนึ่งสอง
ใส่หันหน้ามาก่อนดู เออ งามแล้วพี่น้อง ต้อง ต้องทำตาม ประเพณี วัฒนธรรมเฮาพี่น้อง
ต้องรอคิวนะ
รอคิวเลยบัดทีนี้ อืม
บัดนี้คือเข้าประกาศอันพระธาตุโพนเด้อพี่น้องเด้อ กราบพระธาตุโพน
อันนี้ก็ อืม
ทางพุ่นละ
อืม
ทางเซโนครับอ่ะตั้งแต่ว่านี่มาดิ
อืม
ทางไง เรือสั้นมาซื้อเด้อ เว้าแต่ว่าเป็นคน ถ้ามันเว้ามันเว้าเป็นหมามันก็เว้ามันมันเป็นหมา เห็นกูเงียบมันกูย่านมันกูคานเราสุด กูไม่ย่านแต่กูพักผ่อนอยู่ตรง
หนังไป
เดี๋ยวประสาทกูขึ้นเดี๋ยวสู้เขาสิรู้สึกกูด่าคืน กูอยากด่าซื่อๆดอก กูเห็นบัดละ กูมาสงบเสงี่ยมกูสงบเสงี่ยม กูอยากว่าเป็นไผ กูเงียบกูยากกูยากทั้งหนา ทำเป็นบ่เห็นซื่อๆดอก
ไหว้พระ
อ่ะ
ไหว้พระเหรอ
แต่ว่ากูสิย่านทั้งหนากู
ก็อยู่ในตรง
กูอยากว่ายังกับว่าความจริงคือบนนี้ ความจริงมันอยู่ในกู
ร้อนกับมันใส่อยากว่าได้พี่น้อง ก็เลยมานั่งกินข้าวจีนี่ก็เลยช่วยโอกาสเราซะเนาะ เราก็เลยเนาะอืม อืม ช่วยโอกาสเราเนาะ อืมเพราะท่านแม่มอนมันมีโอกาสจะเราเลย ประเภทข้าวมันกินข้าวเปียกแม่มอนกินข้าวจีใส่น้ำ พอพูดเรื่องคอมเมนต์พร้อมนะ ลุยร้อนเนี่ยบ่ได้ ยาตัวหนังสือบ่มีความหมาย ลื่นแบบหาเงินก็ ยังหาเงินก็เลื่อนไหลดีเนาะ สิ่งใดก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาว่าซั่นซะ บ่ของบ่ค่าอันนี้นะพอเอียนนี่เพิ่นว่านะความหมายนะ อืม นี่ อยากเว้า เรื่องอะไรสละ เพราะว่าขอบ่เห็นเจ้าบ่เห็นซุมเจ้า นี่แม่มอนบอกเฉพาะพวกที่เม่นมาเด้อ อ่านเด้อคลิปแม่มอนเด้อ ต้องแม่มอนน่ะมีคนแม่นเบ้าบ่จบบ่งามนะ ท่านว่าว่าผู้ใดก็มักม่วนคือกันแต่ได้ยินดีๆได้ยินแนวม่วนๆได้ยินแนวดีไผว่าแม่นเบ้าสมองบ่ดี นั่นบ่คนดี เจ้าคือบ่แม่นแนวดีมากซะ คือแม่นบอกข่อยขับรถไปใส่รถสิบล้อ ให้ข่อยขับรถลงคลอง
ขอสาปแช่งมันไปนำรถให้รถปี้นรถคว่ำไปเฮ็ดงานอยู่ไสก็ขอให้เขาไล่มันออก ขอสาปแช่งมันไปนำรถให้รถปี้นรถคว่ำไปเฮ็ดงานอยู่ไสก็ขอให้เขาไล่มันออก
มันก็ปล่อยจะตายก็ดีบอกจะม้วนมันหัวใจในหัวเจ้าถ้าถูเด้อก็ให้ครอบครัวจะมีอันเป็นไปให้เจ้าตายจิบหายไปบอดเอ้าข่อยบอกแบบนี้จะมักบ่หึ จะมักจะบ่ข่อยบอกแบบนี้ อันนี้แม่มอนบอกพวกสัมพอแม่นมาเด้อพี่น้องเด้อ แม่นมาบ่ดีนะพวกใจบอดนะ แล้วท่านซะเนาะ
ขอสาปแช่งมันไปนำรถให้รถปี้นรถคว่ำไปเฮ็ดงานอยู่ไสก็ขอให้เขาไล่มันออก
เนี่ยนะ ถ้าได้รถใหม่พระจักรศาสตร์จะแข่งเขาให้เขาเป็นแลนใช้รถสิบล้อ ให้เขาแลนรถลงคลอง บ้าเตี๋ยนะบ้า สมองต่ำเขาว่า หมายังบ่ได้คิดแบบนั้นสมองหมายังมันดี อันนี้มนุษย์สัตว์มาเกิดอีผู้มันมันแม่นมาน่ะเด้อที่บอกให้ซะ ใครจะเว้าเนี่ยไรก็เว้าเด้อแม่มอนบ่สนใจเด้อ แม่นมาเว้าโลดโลดแต่แม่มอนเนาะแต่ยายเว้าโลด แม่มอนน่ะคนศีลธรรมคนมาเว้าให้ไผ อีสานมา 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 แม่มอนน่ะคนศีลธรรมคนมาเว้าให้ไผ สมองหมาเขาว่า เฮ้ยสมองหมาเขาว่า เม่นมาในนี่ โอ้ยเนาะ โอมคุยบักกะหน้าเด้อ อืม มึงย่องบักกะหน้านะ ใจบ่บอกนะมันเพิ่นแม่นแนวนึงเพิ่นเพิ่น แม่นแนวดีๆ แม่มอนบ่ได้สนหยังเด้อ บ่ได้สนเรื่องภายนอกบ่สน เรื่องคนอื่นว่าซั่นซะ แม่มอนบ่สนใจนะ เดี๋ยวว่าหยังก็ว่าบ่สนใจ